ครับผมอ่าตอนนี้เจ๊เข้ามาที่เอ่อ ศาล เจ้าแม่อุดมสุขนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมตอนนี้เอ่อมาจากโบสถ์โบสถ์เก่าแล้วนะครับ ตอนนี้มา ก่อนที่จะไปเอ่อ
ถวายเงิน
ถวายปัจจัยนะครับ ถวายปัจจัยเอ่อที่ว่าร่วม พี่ๆน้องๆร่วมกันทำบุญมานะครับผม อันนี้เดี๋ยวรอเอ่อให้พี่เขา นั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ๊จะ เสี่ยงเซียมซีครับผมตอนนี้ เอ่อมีเอ่อลูกตาลลอยแก้วครับผม อือ
แล้วก็
อ๋อลูกจาก
แล้วก็มีลำแพนกวนค่ะ
อืม อ๋อลำแพนคน
แล้วก็กุ้งต้มค่ะ
ผมเห็นนึกว่านึกว่าน้ำพริก
ไม่ใช่น้ำพริกค่ะลำแพนกวนค่ะ
เหรอ อ๋อ โอ้สุดยอดขายยังไงครับนี่
กล่องละยี่สิบบาทค่ะนี่กระปุกเล็กเนี่ยถูกกว่าสิบห้าบาทนะคะ
อืม งั้นเอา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 เป็นอันนี้ได้ไหมเอาอย่างละกล่อง อย่างละอัน
เอาอ่ะอ่ะ
อันนี้อันนึงอันนู้นอันนึง
อ่ะ
อันเนี้ยนะ
ครับผม
อันเนี้ย
ใส่ด้วยกันได้ไหม
จ้ะ ครับผมใส่ด้วยกันเลยนะครับใส่ด้วยกันไม่ต้องแยกเลย
ไปด้วยกันได้
อันนี้เป็นของดีเมืองเพชรเลยครับ
ค่ะ
อืม สดๆเลยนะฮะ
อ่า
ครับผมเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะสองอย่าง
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบ
สี่สิบบาทครับผม ครับผม
ไม่ไม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยของไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวยี่สิบ
ไม่มี
อืมโอเคครับ น่ากินมาก ก็ไม่รู้นะฮะลำแพนกวนมันคืออะไรครับผม ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มันอยู่ตามป่าชายเลนอ่ะ
อ๋อ
ทำปลาไทยเลนค่ะ
เนี่ยลูก
เนี่ยอัน
อ๋อ
ลูกจากก็ขึ้นป่าชายเลนเหมือนกัน
นี้มันสุกแล้วนะแต่กินได้นะจิ้ม
เนี่ยไหนๆขอดูไข่อืม
จิ้มมานั่นน่ะกะปิเหาะอะ
อ๋อครับผม
บางทีก็จิ้มกับกะปิเปล่าๆก็ได้อะค่ะ
อืมโอเคครับโอเค เป็นตาแซ่บหลายเนาะ ครับผมอ่าตอนนี้เจ๊ขึ้นไปแล้วนะครับ เออ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีเลขอะไรเพิ่มเติมไหม ตอนนี้ก็ เยอะแล้วนะฮะ ครับผม ศาลเจ้าแม่อุดมสุขนะครับผม
วันนี้ลูกจะทำปัจจัยนะคะ สร้าง
ครับเดี๋ยวรอเจแป๊บหนึ่งนะครับผม
เก่านะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ ที่ได้ ขอมานะคะ ที่ลูกมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้ลูกก็เอาเงินมาถวายเดือดร้อนต่อไปนะคะโปรดช่วยลูกหลานด้วยขอให้ลูกมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่นะคะขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้ดีในทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะ การงานการเงินนะคะขอให้เงินไหลมาเทมาทุกๆครั้งนะคะ สาธุสาธุ ลูกขอโชคขออันนี้คืออะไรไหอะไรอ่ะ โอ้
อะไรแม่
พ่อขึ้นมา
ฮะ
ไห
ไหอะไร
ไห ลูกขออนุญาตเอาไห ไหปิงปอง
อ๋อ อ่าครับผมก็บอกไปครับ ได้อะไรบ้าง
อันนี้ก็มีไหนะคะมีไห ไหขอโชคนะคะ
อันนี้เลขอะไรครับผม
หนึ่งนะคะเลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
โอเคครับผม
เลขศูนย์นะคะเลขศูนย์นะคะ
ครับผม ครับ
รู้แล้วมีไห
เอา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 แต่ไหก็พอแล้วนะ เซียมซีก็ไม่ต้องแล้วมั้ง เจ็ด
เจ็ด
โอเค ครับผมอันนี้นะครับได้สามตัวนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
จะ อ่า
โอเคครับผมสวัสดีครับ